ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ของสัปดาห์ที่ 12 เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่ 1 นั้นเราเห็นอับราฮัมออกเดินทางตามที่พระเจ้าสั่ง ให้ไปยังประเทศที่ท่านจะได้รับเป็นมรดก และท่านไปโดยไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหน จดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 8 ประวัติศาสตร์ของความรอดขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตามความเชื่อ และนอบนอบแบบอับราฮัม เราท่านก็เช่นเดียวกัน เราจะได้รับพระพร ถ้าเราปฏิบัติตามความเชื่อและนอบนอบต่อพระเป็นเจ้า ส่วนพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าสอนเราให้เห็นธาตุแท้ของมนุษย์ คือเขามีนิสัยเป็นคนหน้าซื่อใจคด เขาชอบตัดสินคนอื่นตามความคิดของตน เขามักจะมองเห็นเศษฟางในตาของคนอื่น ซึ่งเศษฟางนี้มันเล็กมาก แตกต่างจากท่อนซุงที่เขามีอยู่ในตาของเขา พระองค์บอกว่า ถ้าเราไม่ตัดสินคนอื่นแล้ว พระองค์ก็จะไม่ตัดสินเรา อันนี้สำคัญมากเลยพี่น้อง ถ้าเราไม่ ปฏิบัติสิ่งที่พระองค์สอน เราก็จะพบกับปัญหาแน่นอน เราตัดสินคนอื่นอย่างไร พระเจ้าก็จะตัดสินเราอย่างนั้น ดังนั้นเพื่อไม่ให้พระเจ้าตัดสินเรา เราจึงต้องพยายามที่จะมองเห็นคนอื่น เป็นพี่เป็นน้องของเรา และเป็นผู้ที่เราจะสามารถ สวดภาวนาให้แก่คนที่มีความบกพร่อง เหมือนกับเราก็ได้รับการภาวนาจากคนอื่นเมื่อเรามีความบกพร่องเช่นเดียวกัน ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้น โดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์